สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อต้นปีในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเลยนะครับ แม้ว่าสงครามเนี่ยจะดำเนินมากันจนเกือบเป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วถูกไหมนะครับผมก็สู้กันมาอย่างดุเดือดมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าในสงครามนี้เนี่ยที่ผ่านมาในช่วงต้นปีนะครับผมได้มีการสั่งคำสั่งหยุดยิงโดยตัวของปูตินมาด้วยนะครับในระหว่างวันที่ 6-7 มกราที่ผ่านมานี้ แล้วทำไมจู่ๆปูตินเนี่ยถึงมาสั่งหยุดยิงเลยครับผม สงครามนี้เนี่ยรัสเซียเป็นคนมาบุกยูเครนก่อนไม่ใช่หรือไง แล้วทำไมจู่ๆจะมาหยุดยิงอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่ารัสเซียจะหยุดยิงเพื่อไปเตรียมตัว หรือว่าไปเตรียมทหารมาก่อน หรือว่ารัสเซียเนี่ยจะหยุดยิงเพราะว่าใกล้แพ้แล้วอย่างนั้นหรอคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ การหยุดยิงในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเกิดขึ้นจากที่ว่าคนยูเครนแล้วก็คนรัสเซียเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกกันเยอะนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่ 6 กับ 7 มกราเนี่ยจะเป็นวันที่ชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกจะมาฉลองคริสต์มาสกันนะครับผมแล้วด้วยความที่ว่าทั้งคนรัสเซียแล้วก็คนยูเครนเนี่ยก็นับถือนิกายนี้กันเยอะมากๆนะครับผมก็เลยทำให้การฉลองคริสต์มาสของพวกเขาเนี่ยจะมาเกิดขึ้นในช่วงนี้ ปูตินก็เลยเห็นว่างั้นก็ควรจะหยุดยิงให้ทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ไปฉลองคริสต์มาสกันก่อนนะครับผมแล้วค่อยกลับมายิงกันต่อ ตรงนี้เองเนี่ยทางยูเครนก็ออกมากล่าวโจมตีการสั่งหยุดยิงครั้งนี้ของปูตินด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยการหยุดยิงนี้ก็ได้เกิดขึ้นจริงๆนะครับแต่มันก็หยุดแค่ในช่วงที่ประกาศจริงๆนั่นแหละก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 6 เวลาเที่ยงจนถึงวันที่ 7 เวลา 0.00 น หรือว่า 24.00 น นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็กลับมายิงกันต่อเลย ซึ่งจากแหล่งข่าวเนี่ยก็บอกว่าหลังจากการหมดช่วงหยุดยิงไม่กี่นาทีก็ได้เริ่มยิงกันต่อเลยนะครับผมมีการถล่มปืนยงปืนใหญ่อะไรกันมา จนมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็ถือได้ว่าถามว่าหยุดยิงไหมหยุดนะแต่พอเลิกหยุดปุ๊บกูยิงเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนมกราที่ผ่านมาแล้วกันเพื่อใครไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆถึงสั่งหยุดยิงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ณตอนนี้เองเนี่ยสงครามก็ได้ดำเนินต่อไปแล้ว แล้วเดี๋ยวในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะมาถึงนี้นะครับผมก็จะทำให้สงครามนี้เนี่ยครบรอบ1ปีแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าจะมีการบุกครั้งใหญ่ของรัสเซียจะบุกอีกไหมเพราะว่าจากแหล่งข่าวเนี่ยนะครับผมได้บอกกันมาว่ารัสเซียนั้นกำลังเตรียมกองกำลังขนาดยักษ์ที่จะมาบุกยูเครนอยู่ แล้วกองกำลังนี้หลายๆข่าวเนี่ยก็บอกมาว่าจะเป็นศึกตัดสินแล้วล่ะว่าถ้าสามารถบุกได้เนี่ยด้วยกองกำลังยักษ์อันนี้เนี่ยก็อ่ะรัสเซียอาจจะชนะ แต่ถ้ารัสเซียบุกไม่ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดจบของสงครามนี้แล้วหรือเปล่า เพราะว่ารัสเซียเนี่ยก็สูญเสียทรัพยากรอะไรต่างๆมามากมาย แล้วก็มีหลายที่เนี่ยบอกกันมาว่าถ้าบุกครั้งนี้เนี่ยไม่สำเร็จนะครับผมตำแหน่งของปูตินเนี่ยจะสั่นคลอนและเรียกได้ว่าอาจจะถึงคราวจบของปูตินแล้ว ตรงนี้เองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าการบุกนี้จะเกิดขึ้นจริงไหม แหล่งข่าวหลายๆที่บอกว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดียวกับที่เริ่มบุกเมื่อปีที่แล้วก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถ้าเร็วหน่อยเนี่ยก็คงจะเป็นเดือนมกรานี้แต่ตอนนี้ก็ปากันมาครึ่งเดือนแล้วเนาะก็ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะบุกอะไรนะครับถ้าเกิดขึ้นอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนแต่ถ้าสายไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาจากหลายแหล่งข่าวที่ประเมินกันมานะเดี๋ยวคงต้องรอดูแล้วก็อย่าลืมว่าเราดูข่าวสงครามแบบนี้เนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ